แนะนำ C-Image โมเดล Gen เอ ไอ ที่มาแรงที่สุดในตอนนี้นะครับ ตัวโมเดล C-Image นะครับ ตอนนี้ก็มีอัปเดตเข้ามาใน Comfy ยู ไอ แล้วทั้งแบบ Local และก็แบบ Comfy Cloud นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งและการใช้งานเบื้องต้นนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาศึกษา Comfy ยู ไอ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อันดับแรกนะครับ จะใช้งานได้เราต้องทำการอัปเดต Comfy ยู ไอ แบบ Local ของเราให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อน ให้เราเข้ามาที่โฟลเดอร์ที่เราติดตั้ง Comfy ยู ไอ ไว้ มาที่โฟลเดอร์ที่เขียนว่าอัปเดตครับ จะเจอตัวอัปเดต Comfy ยู ไอ ดับเบิลคลิก กด Run ครับ เขาจะอัปเดตสักครู่หนึ่งครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง นาทีก็เสร็จแล้วนะครับ ผมกด Enter คราวนี้ผมก็เข้าไปที่โปรแกรม Comfy ยู ไอ ของเราเลยครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ จากนั้นไปที่ตัว Workflow ของเรา จะเจอตัวนี้ครับ C-Image Turbo Text to Image กดเข้าไปได้เลยครับ เขาก็จะขึ้นบอกว่ามีโมเดลอะไรบ้างที่เรายังไม่ได้ดาวน์โหลดนะครับ กดปิดไปก่อนก็ได้ เวลาเราจะใช้งานโมเดลใหม่ๆที่เขาอัปเดตเข้ามานะครับ ให้เรามาดูตรงโน้ตที่เขาเขียนไว้ตรงนี้นะครับ สีเหลือง เขาจะมีบอกว่าใน Workflow นี้ใช้โมเดลตัวไหนบ้าง อย่างเช่นใน Workflow นี้ก็จะเป็นใช้ Text Encoder ตัว Qwen สาม ใช้โมเดล C-Image Turbo บี เอฟ สิบหก เอาไปไว้ที่ Diffusion Model ใช้ เอ อี Safetensor File นะครับ เอาไปที่โฟลเดอร์ วี เอ อี นะครับ ก็ตามโน้ตที่เขาแนะนำมาเลย แล้วก็กดดาวน์โหลดเลย อย่างเช่น Text Encoder ตัวนี้ผมก็กด มาที่โฟลเดอร์ Comfy ยู ไอ ของเรานะครับ จากนั้นก็มาที่โฟลเดอร์ Model ในนี้บอกว่าให้เป็นโฟลเดอร์ Text Encoder นะครับ แล้วก็มาใส่ที่ Text Encoder ตรงนี้ครับ ใส่ไว้ โฟลเดอร์ Diffusion Model เหมือนเดิมครับ เป็นไดรฟ์ที่เราติดตั้ง Comfy ยู ไอ ไว้ โฟลเดอร์ Model แล้วจากนั้นมาที่โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Diffusion Model วิธีการติดตั้งโมเดลใหม่ๆ ก็จะประมาณนี้ครับ ค่อนข้างจะเหมือนกัน วี เอ อี นะครับ ตรงนี้ โมเดล แล้วก็โฟลเดอร์ วี เอ อี ครับ ของผมมีอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวรอเขาดาวน์โหลดเสร็จสักครู่นะครับ แล้วก็ทำการ Restart Comfy ยู ไอ ตัวโมเดล C-Image ขนาด สิบสอง จี บี เองครับ ถือว่าเป็นโมเดลตัวใหม่ที่ค่อนข้างเบามากๆนะครับ ไม่ใช้สเปคหนักเลย แถมภาพที่ได้คุณภาพดีด้วย เดี๋ยวเรามาลองเล่นกัน ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ Restart Comfy ยู ไอ สักครั้งนึงนะครับ เราก็จะเจอ Workflow หน้าตาแบบนี้เลย ตัวโมเดลก็จะเป็น C-ImageTurbo บี เอฟ สิบหก โหลดคลิปก็เป็น Qwen ทรี นะครับ แล้วก็เป็น เอ อี ตัวนี้ครับตรง เอ็ม พี เอช ดี สาม Latent Image ให้เรากำหนดไซส์ภาพ Output นะครับ ตัวนี้ผมจะกำหนดไซส์เป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์ คูณ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับ ตัวโมเดลนี้เขาสามารถ gen ภาพได้ค่อนข้างใหญ่จนถึง ทู เค เลย ตรงช่องนี้ก็จะเป็น ผมก็จะเอา prompt ที่ให้ ChatGPT เขียนให้มานะครับ เป็น prompt พวกนางแบบงานสกินแคร์ ตัว K Sampler นะครับ step มันผมจะลองสัก แปด step จากนั้นลองกด run นะครับ เวลากด run ครั้งแรกเขาก็จะดาวน์โหลดพวกโมเดลที่ใช้ในการสร้างภาพนะครับ มันก็ใช้เวลา มากกว่าปกตินิดนึง พอเรา run ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม มันก็จะใช้เวลาน้อยลงครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เสร็จแล้วครับ เราก็จะได้เป็นภาพนางแบบของเราออกมานะครับ ขนาด หนึ่งพันสองร้อย คูณ เจ็ดร้อยยี่สิบ คราวนี้เรามาดูตรงที่มุมบนซ้ายมือมันจะมีหัวข้อ Asset อยู่ เราสามารถมาดูรูปภาพต่างๆที่เรา gen ได้นะครับ อย่างภาพล่าสุดนี้ผมใช้เวลา gen ไป สี่สิบสาม วินาทีนะครับ ตรงมุมบนซ้ายมือของภาพเขาจะมีบอกอยู่ เราก็สามารถกลับมาดาวน์โหลดไฟล์ต่างๆของเรานะครับ ที่เคย gen ไว้ได้ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาลองเล่นตัว C-Image พร้อมกับใช้งานตัว ControlNet กันนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับ